อืม
ในแพลตฟอร์ม TikTok ตอนเนี้ยคนเขาเข้าไปเสพบันเทิงค่อนข้างเยอะ พอเราทำอะไรที่มันเริ่มมีสาระขึ้นมานิดนึงมันเลยเป็นความรู้สึกที่จุดที่มันรู้สึกแตกต่างกันมากอ่ะมัน contrast ค่อนข้างเยอะพอกำลังบันเทิงอ่ะคนเห็นคนเต้นท่าตื้อตื้อตื้อทั้งวันนะพี่มาเจอไอ้แว่นเนี้ยแล้วเขาแบบมาสอนเรา
อืมๆ ให้ความรู้
ใช้ iPhone ปุ่มกดมันอยู่ข้างๆมันเลยกดได้ไม่ยากครับพี่
อา อา
มันเลยความรู้สึกคนเลยเฮ้ยมันแปลกดีว่ะกดดีกว่า
กลับไปเรื่องเดิมก็คือคอนเทนต์
ครับผม เหมือนตาม ครับผม
มันต้องมีประโยชน์กับคนประโยชน์ในที่นี้คือประโยชน์ด้านความบันเทิงแล้วถ้าลูกคนมันขายกันเยอะคนมันเอะอะก็บันเทิงบันเทิงบันเทิงคนจะรู้สึกว่าสินค้ามันตัวเลือกเยอะจัดคนก็จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแล้ว
ใช่ อืม เหมือนทฤษฎีวัวสีม่วงอะพี่
อืม ครับผม
ที่แบบว่าวัวสีดำทั้งฟาร์มแล้วมาเจอมีวัวสีม่วงตัวหนึ่งมันก็จะเด่นขึ้นมา
ใช่อา
ซึ่งในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยตอนก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมี TikTok อ่ะมันกินเวลาคนไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็กว่าจะดูคลิปนึงแต่อย่าง YouTube อย่าง Facebook กว่าจะดูคลิปนึงจบมันก็อาจจะหลายนาทีเนี่ยเขาผลักดันให้เกิน3นาทีขึ้นไปถึงจะสร้างรายได้ได้นะ
อืมๆ อืม
โอ้โหพอมาเจอแอปพลิเคชัน TikTok ทีคลิปไม่เกิน15วิคลิปไม่เกิน60วิ และแถมยังมีท่าเต้นเอฟเฟกต์นั้นเอฟเฟกต์นี้อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเลยกลายเป็นว่าเป็นวัวสีม่วงไปเลย
เออ
คนเลยแบบว่าให้ความสนใจกับตัวแอปพลิเคชัน TikTok ค่อนข้างเยอะเด็กเนี่ยชอบมากจากปกติที่ต้องไปดูคลิปคนนั้นคลิปคนนี้นานๆเด็กซึ่งสมาธิสั้นอยู่แล้วนะครับเด็กก็เลย
ครับ
move มา TikTok ค่อนข้างเยอะ
อา
เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวัวสีม่วงแต่ตอนเนี้ยคนหลังจากติดโควิดอ่ะ
อา อืม
ดาราก็เริ่มมาเล่นเซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็เริ่มมาเล่นเนี่ยเขาก็จะทำตามๆกันเพราะว่าเหมือนเข้ามาแล้วถูกเขาเรียกว่าเห็นคนอื่นเต้นเราก็ต้องเต้นเหมือนกัน
อะฮะๆ
เห็นคนอื่น lip sync เราก็ต้อง lip sync เหมือนกันเห็นคนอื่น
อะฮะ
ร้องเพลงเราก็ต้องร้องเพลงเหมือนกัน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าวัวสีม่วงมันได้เต็มฟาร์มไปหมด ผมก็เลยทำเป็นวัวสีเขียวขึ้นมา
เออ <chuckles>
TeeO ก็เลยทำเป็นวัวสีอ่ะโอเคคนเต้นกันเดี๋ยวเราขอเน้นฉีกไปเลยแล้วกันเอา
อา
กลับมาอยู่จุดที่เราถนัดกันแล้วกันให้ความรู้เกี่ยวกับ iPhone ไปให้ความรู้เกี่ยวกับ Gadget IT ไป
อา
มันก็เลยกลายเป็นว่าแตกต่างขึ้นมา
เท่าที่ อืม เท่าที่พี่สรุปก็คือจริงๆคอนเทนต์มันไม่ได้ต่างจากสมัยอยู่ Facebook หรืออยู่ยูทูบด้วยซ้ำ มันแค่เปลี่ยนแพลตฟอร์ม
ครับ
อย่างคอนเทนต์ที่แฟน TeeO ทำเนี่ยคำพูดที่ไม่ควรพูดเอยหรืออะไรพวกเนี้ยจริงๆเรื่องพวกเนี้ยมันมีใน YouTube เต็มไปหมดเลย มันมีใน Facebook
ใช่ครับผม
เขียนเต็มไปหมดเลยเพียงแต่มันไม่มีใครเคยเอามาทำใน
ครับ ครับ
TikTok เท่านั้นเองมันก็เลยกลายเป็นของแปลกของแปลกไปเลยมันอาจจะเป็นของปกติในที่หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอมาอยู่ใน TikTok ปุ๊บมันกลายเป็นของแปลกคราวนี้ผมว่ามันเป็น
ครับ
mindset ที่หลายคนน่าจะเอาไปใช้ได้ก็คือบางคนชอบคิดว่าการเข้ามาใน
ครับ
TikTok ฉันไม่มีสิ่งใหม่ไปเล่าโอ้มันมีคอนเทนต์ที่ยังไม่ได้ถูกย้ายแพลตฟอร์มมาอีกตั้งมากมายไม่ได้ต่างอะไรกับการที่ผมเอาของจาก
ใช่ครับ
Shopee ไปขาย Lazada มันคือ
ใช่ใช่พี่
แพลตฟอร์มมันก็คือของเดิมแต่เปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วลูกค้ามันเปลี่ยนมันก็เขาก็พร้อมจะ
ใช่
spend เงินหรือ spend เวลาให้เราเพราะถ้าเราพอยคำว่าการให้ประโยชน์เนี่ยคุณดูนะโชว์ลูกอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของเด็กน่ารักดีก็เลยดูสัก
ใช่ครับ
3-4 พันใช่ไหมแต่พอให้เป็นความรู้เนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มจาก 46,000 แก้ปัญหาลูกแหวกนม
ครับ
200,000
ครับ
ประโยคที่มีคนพูดกับลูก 1,000,000 คำพูดเปลี่ยนนิสัยลูก 1,400,000 ซึ่งสิ่งพวกนี้มีใน YouTube เต็มไปหมดเลยย้ายแพลตฟอร์มมาก็เกิดเป็นโอกาสใหม่ได้เท่าที่พี่รู้สึกรู้ก็คือได้ข่าวว่า
ครับ
TikTok กำลังเข็นสายความรู้ค่อนข้างเยอะ ก็เข็น TikTok Uni ขึ้นมา
ครับ เขาก็พยายามล้างภาพจำซึ่งคน
เพราะฉะนั้น
มันจะติดกับดักความคิดตรงที่ว่าทำ TikTok ต้องเข้ามาเต้นผมก็พยายามบอกคนอื่นเหมือนกันบอกคนรอบข้างบอกคนที่เพื่อนๆในเฟซว่า
อืม อืม
TikTok มันไม่จำเป็นต้องเต้นนะมันออกมา
อา
ทำอะไรแบบนี้ได้นะมีเทคนิค
อา
แบบนี้แบบนี้อยู่นะอย่างเงี้ยครับ
อางั้นถามคำถามที่คนอยากรู้ที่สุดเลยทำ TikTok ได้ตังค์ยัง
ผมได้แล้วนะถ้าฝั่งของTeeO อ่ะอาติรีวิวนี่ได้แล้วนะครับ
ได้อะไรมาแล้ว
ผมขายกับสปอนเซอร์ครับผม
สปอนเซอร์เองก็เริ่มมา spend เงินกับ TikTok แล้ว
หลายเจ้าเลยครับในฝั่งของเอเจนซี่นะเอเจนซี่ตอนนี้เขาถามว่ามีคลิป30วิไหม
อา เมื่อก่อนสปอนเซอร์เข้ามาถาม Facebook วันพอเราทำ YouTube สปอนเซอร์เข้ามาใน YouTube วันนี้สปอนเซอร์เข้ามาใน
ครับ
YouTube แล้วถามต่อว่ามี TikTok ไหม
คุณทำคลิป30วิให้ดิฉันได้หรือเปล่าคุณตัดคลิปยาวๆเนี่ยมาทำเหลือ30วิด้วยได้ไหม
อะฮะ อ๋อ
คือคลิปยาวก็ทำคลิปสั้นคุณก็ทำให้ด้วยได้ไหมเพราะว่าเขา ก็จะมีหลายช่องทางของแบรนด์นะครับเขาก็จะ
อาๆๆๆ
เอา footage ไปลงของเขาหรือว่ามาลงของเราฝากลงให้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
อา เราเก็บตังค์ยังไงค่าสปอนเซอร์ TikTok กับ YouTube rate สปอนเซอร์ สูสีกันไหม หรือมีวิธีคิดยังไง
ก็ ณเวลานี้ไม่สูสีครับผมณเวลานี้ก็ยังห่างกันอยู่ครับ
อันไหน
TikTok ยังณเวลานี้มันยังหลักพันครับผมคนตามล้านวิธีการดูของ TeeO นะโบกี้แรก
ครับ
คือมีคนล้าน sub ยังถ้ามีคนล้าน sub แล้วเนี่ยโบกี้แรกได้ออกไปละ
คนไทยนะ
รถไฟ
พูดถึงคนไทย
คนไทย พูดถึงคนไทยมีคนไทยที่ล้าน sub
คนไทยที่ล้าน sub ไปแล้วก็จะมี เราดูหน้าดูตานี่ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยนะที่ไปก่อนเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
มันอาจจะเป็นความเขาเรียกว่าความคล้ายกันที่
อา
คนที่มีทักษะ YouTube เนี่ยมาลง TikTok เนี่ยอาจจะไปด้วยกันได้มันไปในทางเดียวกันเพราะมันคือวิดีโอเหมือนกันนะครับ
TikTok ไปซื้อตัว CEO ของ Disney มาอยู่เป็น CEO TikTok แล้วเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชื่อได้เหลือเกินว่าความวาไรตี้จะเกิดขึ้นอีกเยอะมาก